สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอไฟค่ะนะคะคลิปนี้นะคะไฟกับพร้อมกันน้ำหอมเช่นเคยนะคะแล้วก็จากหน้าปกคลิปนะคะที่ไฟโชว์รูปไว้นะคะทุกคนก็จะเดาได้เนาะว่าคลิปนี้นะคะไฟมาพูดถึงเรื่องของน้ำหอมที่เป็นขวด limited มากๆเลยนะคะตอนนี้ที่ไฟมีอยู่ในครอบครองนะคะซึ่งก็คือเจ้าน้องหมาบ๊อบบี้นั่นเองนะคะซึ่งเจ้าหมาตัวนี้เนี่ยในประเทศไทยเนี่ยตอนนี้มีอยู่แค่เพียงสิบสองขวดเท่านั้นนะคะคือสิบสองขวดจริงๆนะคะแล้วก็มี สามพัน ขวดทั่วโลกนะคะวันนี้นะคะไฟจะเปิดกล่องโชว์เลยนะคะว่าเป็นยังไงบ้างข้างในนะคะน้องหมาเป็นยังไงบ้างน่ารักขนาดไหนคุ้มราคาหรือเปล่านะคะหรือว่ากลิ่นเขายังไงบ้างนะคะวันนี้ฝากติดตามกันด้วยนะคะซึ่งเดี๋ยวมาดูกล่องกันก่อนเลยนะคะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะก็คือเจ้ากล่องนี้ค่ะอันนี้คือแพคเกจจิ้งที่เขาส่งมาที่บ้านเลยนะคะจาก Dior Thailand นะคะก็จะเป็นกล่องขาวๆนะคะแล้วก็โบเขาเนี่ยจะเป็นสีแดงซึ่งก็คือเหมาะกับช่วงเทศกาลตรุษจีนมานี้นะคะก็จะเป็นแบบนี้นะคะเดี๋ยวจะเปิดกล่องกันนะคะว่าข้างในเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ ต้องค่อยๆเปิดนะคะคือ โบก็สวยอยากจะเก็บเอาไว้ โอเคมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะแล้วก็จะเปิดกล่อง จะเป็นแบบนี้นะคะเป็นสติกเกอร์ Dior นะคะแปะไว้นะคะคือเปิดมาความพิเศษของ Dior คือกลิ่นเขาว่าจะหอมมาก คือเปิดปุ๊บอะกลิ่นหอมตีเข้าหน้าเลยอะอันนี้เป็นกลิ่นน้ำหอมที่ไฟเดาถูกเลยนะคะว่าคือกลิ่น Miss Dior Rose and Roses นะคะเป็นกลิ่นใหม่ล่าสุดของเขานะคะคือหอมมากๆซึ่งมันจะฟุ้งมากนะคะเปิดกล่องมาปึ๊บอ่ะโชว์กันซึ่งก็จะเห็นว่าจะมีเจ้าตัวนี้นะคะ Miss Dior นะคะตัวรูปกล่องเป็นรูปหมาเลยนะคะบ๊อบบี้นะคะแล้วก็ที่เหลือที่เห็นเนี่ยเป็นของแถมทั้งหมดนะคะที่เขาจัดมาให้ในกล่องนี้นะคะก็จะเห็นชัดเจนว่าน้ำหอมมามีจริงๆอยู่แค่ขวดเดียวนะคะจะเยอะจะน้อยแค่ไหนนะคะเดี๋ยวมาดูกันนะคะซึ่งเดี๋ยวดูของแถมก่อนละกันเนาะตัวไฮไลท์เอาไว้ท้ายสุดนะคะของแถมที่เขามีในนี้นะคะก็จะมีอันดับแรกที่ไปเห็นเลยนะคะก็คือจะมีเป็นน้ำหอมทดลองสองชิ้นนะคะจาก Dior Dior Sauvage อี ดี ที นะคะแล้วก็กลิ่น Miss Dior Blooming Bouquet นะคะซึ่งก็จะเป็นกลิ่นเดียวกับน้องหมาเนี่ยแหละค่ะแต่ว่าเขาก็แถมมานะคะเป็นไวออลนะคะข้างในก็จะเป็นแบบนี้ แบบนี้นะคะสองชิ้นนะคะชิ้นละหนึ่งมิลลิลิตรนะคะ แล้วก็ชิ้นที่สองนะคะตัวนี้เป็นน้ำหอมทดลองเช่นกันนะคะชื่อว่า Lucky นะคะจากบ้าน Christian Dior ที่เป็น Maison นะคะก็จะเป็นน้ำหอมทดลองแต่ว่าจะเป็นตัวที่เป็นลาย Luxury ของ Dior ค่ะเป็นตัวที่เป็นลายแพงของเขาขึ้นมานะคะซึ่งก็ข้างในก็จะเป็นน้ำหอมทดลองแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นกลิ่น Lucky เป็นกลิ่นที่ขายดีของเขาเหมือนกันนะคะเขาก็แถมมาให้ได้ลองกลิ่นนะคะแล้วก็ตัวที่สี่นะคะตัวที่สี่เป็นน้ำหอมแบบมินิเลยนะคะจากบ้านตระกูล Dior Maison นะคะก็คือเป็นซากุระค่ะจาก Christian Dior นะคะอันนี้เป็นขวดเลยนะคะเป็นขวดแบบ มินิเลยน่ารักมาก แล้วก็มีตัวนี้ค่ะเป็น Dior Capture นะคะ ตัวนี้เป็นครีมบำรุงหน้านะคะ มาในซองเล็กๆแบบนี้นะคะ อันนี้ หนึ่งมิลลิลิตร นะคะ ก็เป็นพวกแบบเออครีมทาหน้าอย่างนี้นะคะ ชิ้นที่หกเป็น Dior Forever Skin Glow นะคะ ตัวนี้เป็น Foundation นะคะ ก็คือเป็นรองพื้นทาหน้าของ Dior นะคะ ก็จะมาในไซส์เล็กๆแบบนี้นะคะ อ๋อ เขาให้โบมาอันนึงค่ะ เป็นโบริบบิ้นนะคะ จาก Christian Dior เดี๋ยวไปแกะให้ดู ของเขาแปะสกอตเทปไว้อยู่อย่างนี้นะคะ ก็จะเป็นริบบิ้นเลยนะคะ ก็น่ารักดีนะคะ เมื่อเวลาเขาห่อของขวัญมาให้อ่ะ เขาก็จะมีตัวนี้มาให้ แต่ว่าอันนี้เขาให้มาอีกอันนึงนะคะ นอกจากริบบิ้นสีแดงที่ห่อกล่อง เอาไว้ผูกผมได้ ผูกกระเป๋าได้นะคะ อันนี้ โอเค แล้วก็ของแถมอันสุดท้ายนะคะ ที่ไฟเห็นนะคะ ก็จะเป็นอันนี้นะคะ เป็นเซตใหญ่เลยนะคะ ซึ่งในเซตนะคะ เขาจะเรียกว่าเป็น Dior Care Life นะคะ ก็เดี๋ยวเปิดกล่องดูนะคะ ว่ามันจะมีอะไรข้างในบ้าง ตัวนี้เป็นกระเป๋าสีชมพูนมนะคะ น่ารักมาก ซึ่งเปิดเข้าไปข้างในนะคะ เขาก็จะมีพวกสกินแคร์บำรุงต่างๆนะคะ เป็นเซตนี้นะคะ สีฟ้าแบบนี้ จะมีเป็น Fresh Hydration นะคะ เป็นครีมทาหน้า แล้วก็ตัวที่สองเป็น Hydration Intense นะคะ เป็นเซรั่มนะคะ ตัวนี้ก็เป็น Eye Gel นะคะ คือเป็นครีมทาตานะคะ เป็น เป็นเหมือนครีมใต้ตาอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เป็นไซส์เล็กๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะคะ เป็น Hydration Sorbet Water นะคะ ก็จะเป็นน้ำตบเนาะ ถ้าเกิดเดาไม่ผิดนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ โอเค เอาล่ะ เราผ่านของแถมไปทั้งหมดนะคะ เออ ไม่มีของแถมกี่ชิ้นเดี๋ยวขอนับก่อน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดอารมณ์
เป็นของแถมทั้งหมด แปด อย่างนะคะ แล้วก็ชิ้นสุดท้ายนะคะในกล่องนะคะ ก็คือเจ้าตัวนี้นะคะ จะเป็นตัวไหนไปไม่ได้นะคะ คือรอคอยเขามากๆ เจ้าตัวนี้ค่ะ ตัวนี้คือ Miss Dior Bobby Edition นะคะ เนี่ยค่ะ ข้างหน้ามันก็จะเป็นแบบชัดเจนนะคะ ว่าเป็นน้องหมี เอ้ย น้องหมานะคะ เหมือนหมีมาก เป็นหมานะคะ Bobby นะคะ ข้างหลังเขานะคะ ก็จะมีเขียนราคาเอาไว้นะคะ ทุกคนก็ให้ดูราคากันก่อนเลยนะคะ จะได้แบบไม่สงสัยกันไปนานนะคะ ตัวนี้นะคะ ราคาป้ายเคาน์เตอร์ไทยนะคะ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทถ้วน ราคารุนแรงมากๆ อันนี้คือ เก้าสิบมิลลิลิตร นะ สุดยอดมากๆนะคะ ความจริงตัวนี้เนี่ย ฝ้ายไม่รู้ว่าราคาเขาจะเท่านี้ เพราะว่าตอนประมาณช่วงปลายปีที่แล้วอะทาง บี เอ เขาแจ้งฝ้ายมาว่า เฮ้ย คุณฝ้ายจะมีเจ้าหมีตัวนี้น่ะ มีอีกละ หมา จะมีเจ้าหมาตัวนี้เนี่ย มาเป็นน้ำหอมแบบ limited edition อะไรเงี้ย ซึ่งก็ต้องทำการจองไว้ก่อน เพราะว่ามันแบบ limited มากๆอะไรอย่างงี้นะคะ พอเจอเขา limited เนี่ยก็คือจองเลย แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยเหมือนเขาแจ้งราคามาว่า หมื่นสี่พัน ฝ้ายก็ เอ้ย โอเค ขวดใหญ่ หมื่นสี่พัน ก็พอจะเข้าใจได้อะไรอย่างงี้นะคะ เพราะว่าเป็นแบบ เออ ตัวแพง ตัว limited อะไรเงี้ย แต่ว่าพอราคามาจริงๆอะ เขาแจ้งฝ้ายว่า หมื่นเก้าพัน เออ ฝ้ายก็แบบ เฮ้ย ตอนแรกราคาแจ้งฝ้ายว่า หมื่นสี่พัน ไม่ใช่หรอ อะไรเงี้ย เขาบอกว่า เออ มันแบบมันหลายๆอย่าง เรื่องภาษีนำเข้า เรื่องนู่นนี่นั่น อะไรเงี้ย ก็จบที่ หมื่นเก้าพัน นะคะ แล้วก็ไม่มีส่วนลดใดๆทั้งสิ้น และอันนี้ฝ้ายออกเองนะคะ ไม่มีการสปอนเซอร์ จ่ายเองจริงๆอีกแล้วนะคะ พูดเยอะละ เดี๋ยวแกะเลยดีกว่านะคะ ตื่นเต้น โอเค เราจะมาเปิดดูกันนะคะ ซึ่งเปิดมานะคะ จะเจอเป็น เป็นน้องหมานะคะ อยู่ในห่อหุ้มแบบนี้นะคะ เออ น่ารักดีนะคะ ซึ่งก็มีสติกเกอร์อีกชิ้นหนึ่งนะคะ อยู่ตรงนี้ ไซส์แอบเล็กกว่าที่คิดไว้นิดนึงนะคะ ตอนแรกนึกว่าเขาจะใหญ่กว่านี้หน่อยนะคะ ให้ดูใกล้ๆนะคะ นี่ค่ะ เขาก็จะเป็นทรงประมาณแบบเหมือนขวดแหละค่ะ แต่ว่าก็จะเป็น เป็น pattern คือเป็นขนหมาเลยนะคะ ยึกยึกยักยึกยักนะคะ แบบนี้นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเล่าให้ฟังเขาชื่อว่าบ๊อบบี้นะคะ บ๊อบบี้เนี่ยเป็นหมาสุดที่รักของ คริสเตียน Dior นะคะ ซึ่งเป็นคนก่อตั้งแบรนด์ Dior นะคะ เป็นผู้บิดาผู้ให้กำเนิด Dior เลยนะคะ ซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยเป็นหมาที่จงรักภักดีต่อเขามาก เขาก็เลยจะเอาเจ้าชื่อบ๊อบบี้เนี่ยไปตั้งในทุกๆคอลเลคชันที่เขาประสบความสำเร็จ เช่นกระเป๋าก็มีกระเป๋าชื่อบ๊อบบี้นึกออกปะเออ บ๊อบบี้ Dior นะคะ แล้วก็นี้เป็นน้ำหอม ซึ่งเป็นคอลเลคชันบ๊อบบี้นะคะ ก็จะเป็นเจ้าตัวนี้เลยนะคะใกล้ๆอันนี้ก็คือจะซูมให้เห็นชัดๆเนาะ ซึ่งเห็นหน้าไหม <laughs> หน้าเขาก็คือจะเป็นแบบน้องหมาจริงๆเลยนะคะ แม้ว่าก็จะมีความแบบคล้ายๆหมี ก็หน้าหมาก็จะเหมือนแบบหมาหน้าเหี่ยวหมาขาดโบท็อกซ์ <laughs> ก็จะมีเป็นโบนะคะที่ผูกอยู่ที่คอนะคะ ซึ่งเขาบอกว่าโบนี้เนี่ยตัดมาจากชุดที่เป็นแบบโฮกุตูของเขาเลยนะคะ คือแบบผ้าจริงๆที่มาจากในแบบที่เขาใส่เดินแบบกันนะคะ แล้วก็มีลูกปัด ต่างๆนะคะ แล้วก็จะเป็นผ้าลาย Houndstooth อย่างนี้นะคะ ก็คือจะเป็นสัญลักษณ์ของเขานะคะ คือก็จะสวยงามแบบนี้นะคะ ก็รอบๆขวดนะคะ ก็จะสวยงามมาก อันนี้แบบไม่กล้าตกเลยนะ คือสวยมาก มันมีความเป็นขวดที่แบบ เออ มันสร้าง texture ได้เป็นความขนหมาจริงๆอะไรอย่างนี้นะคะ ก็คงสมราคาเนาะ ก็จะมีหางด้วยนิดหน่อย ที่อกก็จะเขียนนะคะว่า I belong to Miss Dior หน้าตามันก็น่ารักอยู่นะ ก็น่ารักดีนะคะ ก็น่ารักดี ตัวนี้เนี่ยที่เห็นข้างในขวดเนี่ยเขาเป็นกลิ่นน้ำหอมของ Miss Dior Blooming Bouquet เลยนะคะ ที่เป็นตัวดังที่สุดนะคะ Blooming Bouquet นะคะ ที่เป็น อี ดี ที นะคะ ก็จะเป็นกลิ่นของดอกไม้ หวานๆ ลูกคุณหนูน่ารักนะคะ ก็จะมีความแบบเออดังมากๆจากแบรนด์เขาอยู่แล้วนะคะ เหมือนเป็นตัวชูโรงตัว original ของเขาอะไรอย่างเงี้ยคือใช้ง่ายนะคะ หอมหวานน่ารักนะคะ ก็คือแค่กลิ่นในนี้เนี่ยไม่ได้เปลี่ยนไปเลย เป็นกลิ่นเดิม เป็นกลิ่นนั้นเลยจริงๆค่ะ แค่เปลี่ยนขวดเฉยๆนะคะ ก็จะมาอยู่ใน packaging แบบนี้นะคะ ไม่ได้มีความแบบพิเศษกลิ่นอะไรเพิ่มขึ้นนะคะ เป็นกลิ่นนั้นเลย ซึ่งเวลาการสเปรย์นะคะ ก็คือฉีดเปิดออกมานะคะ ก็จะเป็นหัวแก้วแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นหัวสเปรย์ ว่าเดี๋ยวฝ้ายต้องลองเช็คกลิ่นอีกรอบนึงดีกว่า ว่าเฮ้ยมันมีอะไรเปลี่ยนแปลงจริงๆไหมหรืออะไรอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวขอลองฉีด Miss Dior Blooming Bouquet เลยค่ะ กลิ่นนี้เป๊ะ เป๊ะเลยนะคะ หอมเหมือนเดิม หอมเหมือนเดิมค่ะ เพิ่มเติมก็คือแค่อยู่ในขวดน้องหมาเท่านั้นเองนะคะ ไฟจำได้พี่ บี เอ บอกไฟมาว่าทุกๆกล่องจะมี number เจอแล้ว ฝ้ายได้เบอร์ที่ สองพันหนึ่งร้อยสามสิบสี่ ของโลกนะคะ เป็นรหัสของเขานะ คือเขาทำมา สามพัน ตัวใช่ปะ ของฝ้ายเป็นตัวที่ สองพันหนึ่งร้อยสามสิบสี่ สองหนึ่งสามสี่ นะคะ ฝ้ายได้เป็นเบอร์นี้มานะคะ ข้างในเขาก็จะเป็นเหมือนการ์ดนะคะ เล่านะคะว่า เออ ตัวประวัติตัวแรกๆที่เขาทำมาก็คือน่ารักมากนะคะ นี่คือตัวแรกใช่ปะ แล้วก็ปัจจุบันก็คือตัวนี้นะคะ ก็น่ารักนะคะ ก็คล้ายๆกันอยู่นะคะ <laughs> อืม ก็จะเป็นเหมือนการ์ดยืนยันนั่นแหละ ไฟว่านะว่าเฮ้ย คุณได้ของแท้มานะ คุณได้แบบเบอร์นี้เบอร์นี้มานะในโลกอะไรอย่างนี้นะคะ ก็น่ารักดีนะคะ ไฟก็รู้สึกว่ามันก็ อืม ต้องปลอบตัวเองแหละ เพราะซื้อมาแล้วนะคะ ไม่ว่ามันจะไม่รู้สึกไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่จริงๆนะคะ เฮ้ย ไม่ดิ รู้สึกคุ้ม คุ้มมาก คุ้ม อืม คุ้ม โอเคค่ะ วันนี้นะคะ ก็ประมาณนี้เนาะ คลิปหน้านะคะ ไฟจะมารีวิวน้ำหอมตัวไหนนะคะ หรือว่าพูดถึงรีวิวกลิ่นไหนอีกนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ให้กันด้วยนะคะ วันนี้นะคะ ไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย